สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท ก็ห่างหายกันไปหลายคลิปนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ด้ามตะไบให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันฮะ สำหรับอุปกรณ์ในการใส่ด้ามก็จะมีเบื้องต้นนะฮะ เบื้องต้นสำหรับด้ามที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะ มีการเจาะ มีการเจาะนำค่อนข้างที่จะลึกมาให้อยู่แล้ว เราจะใช้สว่านนะฮะ แต่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ เราจะใช้สว่านเจาะเข้าไปตามความลึกของ ของตัวกั่นตะไบนี่นะฮะ หรือว่าบุ้งนี้ ตัวนี้เป็นยี่ห้อโอเคนะจ๊ะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะ เป็นบุ้งละเอียด สำหรับบุ้งที่เรามาใส่แล้วก็ด้ามที่เรามาใส่จะเป็นตัวนี้นะฮะ ให้เราทำการคว้านรูด้วยสิ่งที่เรามี ในที่นี้ก็จะเป็นสว่านกับตัวนี้นะฮะ ทำได้ง่ายๆ ตัวนี้เป็นใบจิ๊กซอว์นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลึงก็ได้หาด้ามอะไรมาใส่แล้วก็แปะๆ แล้วก็ตัดให้ตรง แล้วก็คว้านทำให้เป็นรูปประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือผลงานของไอ้หนูนี่นะ ส่วนการใส่ด้ามก็เจาะให้ตรงที่สุด แล้วก็จับดู center ซ้ายขวา ซ้ายขวาของตะไบ แล้วก็ด้านล่างกับด้านบน สังเกตไหม มันจะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่เห็นไหม มันจะโค้งไปทางไปทางด้านล่าง ถ้าเราลองจับ center ดูว่ามันจะด้านไหน ด้านไหนมันใช้ได้ ก็จับดูฮะ จับดูได้ หรือจะทำแบบรูใหญ่ๆเป็นกลมๆเลย ก็ก็ทำได้ฮะ แต่ว่าในที่นี้ ในที่นี้นะ ตัวนี้ตรงไหม ค่อนข้างที่จะตรงนะฮะ เราก็เมื่อได้แล้ว เราก็ผสมเลยฮะ ในคลิปนี้จะใช้อีพ็อกซี่นะฮะ ยี่ห้ออีพ็อกซี่หรือว่าเป็น เป็นกาวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มาผสมให้เพื่อนสมาชิกได้รับชม จริงๆไม่ต้องใช้เยอะนะ เพราะว่ามันมีช่องว่างแค่นิดเดียวนะฮะ เราใส่ตรงนี้เข้าไป เราก็กะกะเอา ผมก็กะฮะ ไม่ได้เรียนจบที่ไหนมากะอย่างเดียวฮะ ใส่สีขาวหรือสีดำก่อนก็แล้วแต่นะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรก่อน แต่ผมเอา B ลงไปก่อนเลย แล้วก็ตัวด้วย A ไม่เยอะนะฮะ นิดนิดนิดเดียว แล้วก็ผสม อันนี้อาจจะหายนะฮะ แต่ว่าเราใช้ไม้หรือใช้อะไรก็ได้มาเขี่ยให้มันเข้าๆกันนะฮะ ให้มันเข้ากัน ชัดไหมฮะ ส่วนการใส่ก็ การใส่นี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากฮะ มันจะยุ่งยากตอนเอาออกจากอันนี้แหละ ยิ่งใส่ทีละนิดก็ได้นะ ก็ป้ายไปเลยฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่อย่าลืมนะฮะ มีเทปพันสายไฟก็เอามาพันตรงตะไบไว้นะฮะ หรือว่ามีเทปใสก็เอาเทปใสมาพันไว้ เทปพันได้หมดฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันโดนแล้วมัน มันไม่ค่อยสวย ก็ใส่ไปเรื่อยๆฮะ จนกว่ามันจะลง ค่อยๆยัดลงไป ใจเย็นๆ ตอนนี้คลิปก็เดินทางมาได้ สามนาที สามสิบสาม วินาที ก็ประมาณนี้นะฮะ มันไม่ค่อยสวยหรอก เราก็เลือกด้านที่เราต้องการนะ เลือกด้านที่เราต้องการจะใส่นะ ถอดเข้าถอดออกดูก่อนให้มันแน่นๆดู แล้วก็จับซ้ายขวานะฮะ ตัวตะไบกับตรงนี้นะ ซ้ายขวาตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างกับด้านบนนะ พยายามขยับ เดี๋ยวผมจะจะปรับก่อนนะฮะ ก็ถ้ามันยังมีรู อยู่ก็เขี่ยฮะ แล้วก็ถ้ามันได้ center แล้วก็พยายามอย่าไปขยับมันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ ไอ้กาวตรงนี้มันยังไม่เซตตัวนะฮะ ต้องรอสักพักใหญ่ๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าเพิ่งขยับมันมากนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ศูนย์ก็ค่อยขยับนะ แต่ถ้ามันได้ ตอนนี้ผมกำลังเล็งหาอยู่นะ แต่ว่าเราต้องเล็งก่อน ทำให้มันหลวมให้มากที่สุดนะฮะ เพราะว่าถ้าหลวมมากมันก็ขยับได้เยอะ เมื่อขยับได้เยอะมันก็ มันก็แต่งได้ฮะ แต่ถ้ามันขยับได้น้อยมันก็ มันก็ มันก็แต่งไม่ได้ บางทีมันก็งอด้านซ้ายเบี้ยวด้านขวาอย่างเงี้ยฮะ เรา เราต้องมา ต้องมาแต่งให้มันดีๆหน่อยนะฮะ ต้องมาขยับ เล็งนะฮะ ใช้ตาเล็งอย่างเดียวนะฮะ ทำไมต้องเคาะแบบนี้ก็เพราะว่า ต้องการให้ เอ่อ เนี่ยมันลง อีพ็อกซี่มันลงไปเสมอๆกันนะฮะ ถ้ามันลงไม่เสมอมันก็ มันก็จะมีช่องอากาศอยู่ข้างใน ถามว่ามันแน่นไหม มันก็แน่นนะ แต่มันไม่ค่อยสวย แค่นั้นแหละ ส่วนไอ้ที่มันเลอะๆออกมาเนี่ย มันจะมีจังหวะที่มันใกล้จะเซตตัวแล้วนะฮะ มันจะมีจังหวะที่ใกล้จะเซตตัวแล้วเราค่อยเอาคัตเตอร์มาแต่งฮะ เอาคัตเตอร์มาแต่ง ตอนนี้มันก็ได้ที่ละ ตรงอยู่ในระดับหนึ่ง อ่า ผมจะวางไงล่ะทีนี้ เป็นอันว่าตรง หาอะไรมาไว้อย่างนี้นะฮะ ไม่รู้มันตรงไหมเดี๋ยวผมเล็งดูก่อน อีกรอบหนึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะตรงนะฮะ ค่อนข้างที่จะตรง ก็การใส่ตะไบด้วยอีพ็อกซี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็มันมันแกะออกได้นะ แต่ต้องรอให้มันแห้งก่อน ไอตัวเนื้อมันด้ามเหลือง ถ้าจะเก็บไว้ใช้นะ เอาจริงๆเอากระดาษมาคนก็ได้ มันก็ได้ ก็ใช้ในปริมาณที่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงนะ อันนี้ผมก็ใช้มาแบบนี้เลย ถ้าเกิดใส่ตัวใดตัวหนึ่งเยอะเกินไป บางทีเอ่อถ้าใส่สีดำเยอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าใส่สีดำเยอะมันจะแข็งเร็ว แต่ถ้าใส่สีขาวเยอะมันจะแข็งช้า แต่ถ้าใส่เท่ากันมันจะแข็งในอัตราเวลาที่เหมาะสม ซึ่งผมไม่สามารถบอกเวลาได้เป๊ะๆนะฮะ ก็ในนี้มีระยะเวลาในการใช้อยู่นะฮะ ผมก็ไม่ได้อ่านหรอกเพราะมันอ่านนานแล้ว ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาท หาซื้อมาใช้ได้ฮะ ส่วนตะไบนี้ก็ต้องคงต้องรอสักพักนะฮะ ที่ข้อสำคัญอย่าลืมนะ หาเทปมาแปะตรงนี้นะ มันอาจจะทำให้สีไม้ เอ่อเปลี่ยนได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสักพักสีเขาก็กลับคืนมา ตรงนี้อาจจะเข้ม ตรงนี้อาจจะจืด เพราะว่าด้วยความที่ว่า เอ่อระยะเวลาในการซับแสงของไม้มันไม่เท่ากัน ก็เดี๋ยวเขาก็กลับมาฮะ ไม่มีปัญหา ส่วนความตรงก็ มันมันมันเอียงเอียงตามตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูด้านข้าง นิดหน่อยไม่เป็นไรครับใช้ได้ หรือจะงอตรงนี้ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์นะกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้นะฮะคนไม่เต็มบาทนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม